นักตบสาวไทยโมเมธนัชชาลุยลีกยุโรปเปิดตัวร่วมทีมบูคาเรสต์สโมสรดังในลีกโรมาเนียในฤดูกาล 2524-25 สวัสดีครับ ผมต้น ผมหูพิการไม่ได้ยินสองข้าง และพูดไม่ชัดนะครับ ผมใช้ดูอ่านปากเพื่อนทุกคน ผมเป็นตั้งแต่เกิดนะครับ ขอบคุณที่รับผู้ชมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเชิญคอมเมนต์ได้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผมต้นนะครับ คลิปนี้นักตบสาวไทยโมเมธนัชชาลุยลีกยุโรปเพื่อตัวรวมทีม บูคาเรสต์สโมสรดังในลีกโรมาเนียฤดูกาล 2524-2525 นะครับ โมเมปีหลังวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย รวมตัวกับทีม ราปิดบูคาเรสต์ทีมชื่อดังลีกโรมาเนียในฤดูกาล 2524-25 อย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมา เพจกลางของสโมสร ราปิดบูคาเรสต์ทีมชื่อดังในลีกโรมาเนียหรือที่ ดิเคียน A1 ออกประกาศวางตัวโมเมธนัชชาสุขสดนะครับ เข้าไปเสริมความแข็งในฤดูกาล 2524-2525 อย่างเป็นกลางนางกลางแล้ว หลังจากโมเมปีหลังวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับ หมดปัญญากับโรมาเนียนเอสเพเวมัง ภายหลังจบวอลเลย์ลีกเกาหลีฤดูกาล 2523-24 ล่าสุด ราปิดบูคาเรสต์ทีมชื่อดังในลีกโรมาเนียหรือที่มีเขียน A1 ประกาศวางตัวโมเมธนัชชาสุขสด ไปเสริมแข่งในฤดูกาล 2024-25 นะครับสำหรับราปิดบูคาเรสต์แฟนๆลูกยางน่าจะคุ้นชื่อกันดี เพราะนี่คือทีมที่ทีมเก่าชมพู่พรวรรณ เป็นชาเซ็นเตอร์วอลเลย์บอลหญิงไทยเคยย้ายไปรวมทีมเมื่อฤดูกาล 2522-2523 นะครับผม เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับโมเมธนัชชาที่เรียกได้ว่าพัฒนาตัวเองไม่มีหยุดจะเล่นให้กับลีกในประเทศ สู้ทีมประเทศญี่ปุ่นและ ฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมาเธอก็ได้ไป ลุยลีกประเทศเกาหลีและตอนนี้ เธอจะ พยายามขึ้นไปเล่นไกลถึงลีกยุโรปซึ่งไม่ง่ายแน่นอนสำหรับนักกีฬาคนหนึ่งที่ ผ่านจะมาได้ขนาดนี้นี่คือหนึ่ง ตัวอย่างนะครับนักกีฬาที่พัฒนาตัวเองไม่เคยหยุด ทีมราบิก ลาเลทีมชื่อดังในลีกโรมาเนียหรือ นิวิเชียน A1 ได้ประกาศว่าตัวโมเมบัญชา สุขสด ซึ่งถ้าใครอยาก จำกันได้ราบิทาเลเป็นสโมสรเก่าของรุ่นพี่อย่างพรวรรณ นานั่นเอง ผมต้น ผมหูพิการไม่ได้ยินสองข้าง และพูดไม่ชัดนะครับ ผมใช้ดูอ่านปากเพื่อนทุกคนผมเป็นตั้งแต่เกิดนะครับขอบคุณที่รับผู้ชมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเชิญคอมเมนต์ได้ครับขอบคุณครับ